สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pinyada Chumkasain นะคะ วันนี้นะคะก็จะทำการสร้างตาราง tag ของ Siemens TIA นะคะ อันดับแรกเราก็จะสร้างโปรเจกต์กันเลยค่ะ พอสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วก็กด Create เลยนะคะ พอขึ้นหน้านี้นะคะก็กดที่ Project View ค่ะ แล้วก็กด Add New Device นะคะ กด Controller นะคะ เลือก สามร้อย ค่ะ แล้วก็เลือก สามหนึ่งสี่ พี เอ็น ดี พี นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ หน้าตา พี แอล ซี ที่เราเลือกก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มสร้างตาราง tag เลยนะคะ อันดับแรกกดที่ พี แอล ซี tag แล้วก็ Add New Tag Table นะคะ เราจะสร้างตาราง tag สาม ตารางนะคะ ตารางแรกเราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็น Input ค่ะ อันที่สองนะคะ จะเปลี่ยนชื่อเป็น Memory นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ จะเปลี่ยนเป็น Output ค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มสร้างตารางข้างใน Input ก่อนนะคะ ใน Input เราก็จะมี Start กับ Stop นะคะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ Start Stop ก็จะเป็น I นะคะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ต่อไปก็กดเข้าเป็น Memory แล้วก็พิมพ์ไปว่า M start นะคะ แล้วก็ M stop ตัวสุดท้ายจะเป็น M run นะคะ ใน Memory นะคะ เราจะเปลี่ยนจาก I นะคะ เป็น M ค่ะ ก็เขียนไล่ ศูนย์ M ศูนย์จุดศูนย์ M ศูนย์จุดหนึ่ง M ศูนย์จุดสอง เลยนะคะ ต่อไปจะเป็น output ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ output นะคะจะมีมอเตอร์ค่ะ เปลี่ยน I นะคะ เป็น Q ค่ะ เปลี่ยนเลข สอง เป็นเลข ศูนย์ นะคะ ก็จะเป็น Q ศูนย์จุดศูนย์ ค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ การสร้างตารางขอบคุณค่ะ